จะพาไปดูนะครับผมว่าวันนี้มีใครบ้างนะครับ Hi everybody สวัสดีจ้าอุ้ย นกขมิ้นทัวร์ไม่ได้เป็นอย่างนี้ พร้อมแล้วนะครับผมกับการแสดงคอนเสิร์ตคืนนี้ที่โรงเรียนบ้านโจทย์ใหญ่นะครับผมตำบลใหม่นาเพียงอำเภอ อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดอะไรแวงใหญ่อ๋อจังหวัดขอนแก่นนะครับผมคืนนี้พร้อมแล้วกับการทัวร์คอนเสิร์ตยาวๆหลังที่หลังจากที่เราหลับไปนานนะครับผมเกือบหลับแต่กลับมาได้แล้วนะครับผมคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกใครมาบ้างวันนี้เร็วดูซิป้า หัวทองหัวดำหัวเขียว อันนี้คืออะไร อันนี้คือบอก วี ไอ พี หรอ first class หรอ ไอรีวิวซิบอก วี ไอ พี บัตร first แต่นอนทำ
กูนอนเลย
ทำยังไงเอาทำยังไง
นอนหมอน
เอานอนให้ดูซิ บัตร first เฉพาะคนมีเงินใช่ไหมนอนอย่างเงี้ย อ๋ออันนี้คือบัตร economy นั่งชั้นประหยัดชั้นธุรกิจ แล้วนั้นล่ะ เราจะเบรกหรือมึง เราจะเบรกเด้อ โอเค costume ของเรามีใครบ้างวันนี้มี แบม พี่กล้วยแล้วก็มีพี่ปู costume ละสามคนเนาะ costume อย่าอย่าแค่สามชีวิตนะครับผมแฮชแท็กสร้างรายได้ มึง แต่ก็จะเดียวเดี๋ยวนี้
อุ้ยบอสผม
มีแต่หาเงินเขาไปขายในบ่
ได้ได้
การล้างโทรศัพท์คือน้ำเขา
ขอขอ อากาศเขาครับบอส
เฟื่องฟ้ามายัง
มาแล้วค่ะ
เฟื่องฟ้าผู้จินอสกายไปดีกว่า หอมรู้หอมอะไรหอมกะเพรา เอาก็สิไปอีกนะ
เอาเพราะว่าเดี๋ยวอันตรายไงก็เลยมาขึ้นรถกับเพื่อน
ดีแล้วอันนี้โซเฟอร์สุดหล่อของเรานะคะคุณพ่อ ผู้นำพาชีวิตทั้งร้อยชีวิตเราค่ำคืนนี้ อันนี้เกือบเมื่อไหร่แท้ อ๋อเหรอชักเลยได้ชักเดบอนเลย
มีใครกล้าบอก
<laughs> โอเคนะครับเจอกันโรงเรียนบ้านโจทย์ใหญ่ไว้น้องเก่าน้องเก่าโตเกียวมิวสิก น้องถังเก่าอันนี้รถนักร้องอันนี้รถแดนเซอร์พี่น้องรถแดนเซอร์ก็จะมีป้ายติด ข้างๆอย่างนี้นะครับผม เอามาขึ้นมีจิตตก
เราจอดอันเบียดคนเนี่ยคน
ฮะ
คนหาข้องเต็มอยู่แล้วบูข้องเลย
โอ้ยร่างผมบอก ที่ต้องโดนไม่ร่างไม่สมอง สวยมาก เลิศอ่ะ เธอมันเลิศ สวยมากมันสวยจริงๆมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นสไตล์แบบฝรั่งฝรั่ง ที่ไหนวะ สวยมาก เธอ มันเลิศจริง จ้า ผมหอดเด้อผมอยู่อยู่ในอาคารนี่แหละตึกตึกตึกหนา จ้า จ้าจ้า เป็นเรื่องปกติของบุคคลสาธารณะที่เขาจะพูดนั่นพูดนี่เพราะแล้วเราอย่าหัวซา เราทำมาหากินเราไป เฮ็ดไป เฮ็ดไปทำไป ทำไปเฮ็ดไป สวยอ่ะทุกคน มันสวยมากจริงมันสะอาดสะอ้านแบบคลีนมาก งานคลีนมากถ้าเกิดเป็นสวนเป็นอะไรเกิดขึ้นเนี่ยจะอยู่แบบอือไม่หรอ เนาะ มันคลีนอ่ะ ฝนก็ตก ฝนก็ตกฝนก็ตกพัมพัม ฝนก็ตกฝนก็ตกพัมพัมผ้าดำดำดำ เดี๋ยวหาแบบให้ช่างก่อน หาแบบให้ช่างแป๊บหนึ่ง หาแบบให้พี่น้องข้างหนึ่ง
ครับผม
สวัสดีครับ พี่น้องอะไรอะไรสวยย่ำได้นี่
เรามาจอกระเตือน
นี่นะครับเจ้าของที่นอนทานทิพย์ที่เราไปอาศัยนอนเมื่อปักธงชัยนะครับ งานหลายแท้ เอาเงินไปใส่ นี่แหละออฟฟิศเป็นส่วนกลางอันนี้อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ห้อง ซ้อมเด็กน้อย อันนี้มากอันนี้นี่แบบที่เขาที่เขา
แบบมันจบเลยจบ ก็ทำเลยต้องคอยดีกว่า ใจเลย ใช่เบิร์ด
ผมไม่สนให้เนาะ
จะได้ขับรถเอง
เอาส่วนตามตีมันบ่อย นั่น
จะจ้างเพิ่มกับคนขับ
มันเป็นอะไรธนาคารแทนส่วนเวลา
โอเค
แทนหรอ งาน
มันครบทุกห้องมันปะ ครบทุกห้องแล้ว
หมายถึง
แปดครบครบทุกห้อง
บางหมองบางของก็ไปที่ทำบางหมองไปที่เอามายาวลง ยางมาดูก่อน ข่อยจีหาเงินอีกจักนิดก่อนเพราะข่อยสร้างหลายอย่างให้ตัวนี้
ต้นต้นยูคาไอ้ต้นยูคานี่เอาจังไดกันเฮ็ดนี่ก็คือให้ผมจัดการเลยบ่
ต้อง
ตัดเอา
มันบอกแล้วข่อยเขาคุยกับเพื่อนบ้านก่อน
เพราะว่าถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าไอ้ตรงนี้ก็เป็นของบอสแล้วเพราะว่ามันที่กับที่บอสนะผมเคยถามอยู่
เสียดายเนาะกันสิตากระไดเนาะแต่มันก็จำเป็น
ตัดคือเก่าแล้วบอสจะไปไว้เถอะลมมาหามันหักลง
อืมมันก็สิเป็นปัญหาเนาะ
จากครับ ตัดโลด บอสก็สิแต่งสวนอยู่แม่นบ่
แม่น
สวนบ่ตัดเลยตัดก็ไม่โคมากลหักมันหักเอา
ก็เฮ็ดหัว เฮ็ดหัวเขาก็เฮ็ดเขามาจักหน่อยตามมันบ่ตามกฎหมายบ่ให้เขามาจักหน่อย
ตามกฎหมายก็คือจากเสาโฉนดเขามา
เออ อืมอืมแล้วข่อยหาเงินอีก ฮึบหนึ่งเด้อ จะว่าจะบาหัวข่อยมันหลายล้านผู้เด้มันบ่ธรรมดาเด้อแต่หัวก็ห้าล้านผู้เด้มันสูง
ไว้ว่างๆ แม่นครับแม่น
ว่าบอกตรงๆให้เรา
ใส่เลย
เพื่อนเสนอเสนอเสนอราคาหัวหัวซื้อกันห้าล้าน
ครับ
ข่อยว่าป้าหาล้านข่อยเฮ็ดงานหลายเดือนอยู่ดิ แป๊บหนึ่งได้แน่นอนจะทำแน่นอนอันนี้ทำทำบัวเหรอ
ครับบัวของบนนี่เริ่มติดแล้วครับ
ทำเองไงเหรอเฮ้ยไม่เก่งจังอะ
ครับ ทีมงานผมทำเองเลยครับ
บัวทำเองสดๆปั้นสดเลยนะทุกคน
บัวใหญ่บัวลายมันหลุดยาก
เห็นไหมนี่กว่าจะเป็นบัวได้นี่
ต้องใส่เวลาครับ
ตำไหลบัว ตำไหลบัว ดู สวยมากเลย
บอสอยู่คุณบอสคุณบอส
อันนี้คือบอกเลยว่า ละเอียดมากงานละเอียดดูดิทุกคน
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอ้ได้ยินจะชื่อ
เจ้าของบ้านจ้าขออนุญาตได้เด้อ
ครับ
<laughs> อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไรสดอยู่เป็นไรสดอยู่
อืม สวยมากเลยดีมากเลย ทีมงานแม่เป็นทีมไหนเป็นทีมอันนี้บอก แม่เป็นทีมเห็ดบัวนี่บอก
ครับผม
อ๋อเวลามันแข็งมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับเนี่ย
สวยมากเลย
แล้วแต่มุกหน่อยเอาบอด มุกไงเรียบร้อยแล้ว
อืม แข็งแรงแข็งแรง แข็งแรงแข็งแรงไอ้หลังบ้าน หลังบ้านหลังช่องค่ารั้วมันห้าล้าน เพราะรั้วแล้วมันเยอะมาก นะครับรั้วมันกว้างมากก็เลยต้องทำงานเก็บเงินเก็บทอง ได้มาสองสามปีละไป แป๊บเดียว
ครับ อย่าแป๊บเงาเด้บอส
บ่ยาวควายก็สิ อดหลับอดนอนเพื่อมาเห็นห่วยเจ้าเนี่ยล่ะหาเงินมาจ่ายค่าห่วยล่ะ อันนี้เป็นหลังบ้านจะเป็นต้นไม้หลังบ้าน เขาก็จะปรับปรุงให้เป็นนั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่น
คือรอเหลาเอาการนี้ตัวนั้นเนาะ
รอป่ะแม่
รอจ้ะ
รอว่ารอแล้วไม่ชีพ
คนไม่คนไม่มีแฟนเป็นอย่างนี้แหละ คนโสด โอ้ขึ้นเลยฮะเดี๋ยวสัญญาณมาช่วงวิวข้าง คือเรตุ้มเปแต่เรตุ้มเปใช่ปะ เรตุ้มเปแต่เรตุ้มเปโอ้ ผมจะตั้งใจทำงานหาเงิน มาทำรั้ว เพราะรั้วผมมันห้าล้าน เราไม่อยากใช้เงินเก่าไปแล้วไม่รู้นะผมสร้างบ้านผมไม่ได้ใช้เงินเก่าเลยผมเอาผมสร้างเงินใหม่เนี่ย เงินเก่าที่มีผมก็ ผมเป็นคนเก็บเงินแบบว่าการใช้เงินของผมนะการที่ผมจะซื้อการที่ผมจะสร้าง ผมไม่ต้องใช้เงิน ตัวใหม่ที่เพิ่งหาถ้าเงินเก็บเราจะไม่ใช้ ให้ตาเราต้องไม่ใช้เพราะเราต้องเก็บ เพราะเวลาหนึ่งวันหนึ่งมาเราต้องการมันมันก็ต้องจะต้องใช้ใช่ไหมล่ะ ผมก็ต้องไปปั่นเงินตัวใหม่มา อดรับอดนอน อ่ะรถมา